ขับรถ
วอวอ
ขับยังไงดีอะคะ
พี่แซมต้อง
ยังไงดีคะ
จำ dialogue ด้วยนะ แล้วก็
จำ dialogue
ด้วยดู
เฮ้ยกล้อง record แล้ว
ดูจังหวะและดูทางด้วย และดูทางยังไงดี
กล้อง record
อย่าลืมตอบวอ
อะไรนะ อะไรนะ
อร่อยมาก ๆ เลยครับ
ใกล้หมดแล้วอ่ะ
เจ้าของร้านก็สวย
อุ้ย
ทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะเดินไปไหนเลยเนี่ยหลง
ปกติถ่ายแต่ทะเล จังหวัด
แล้วนี่คืออะไร
ดอกไม้ มีดอกไม้